ไป พาด้า
สัมภาษณ์หมายถึง เดี๋ยวขอให้เวลาสัมภาษณ์10
นะคะ
นาทีนะคะจะได้10 นาทีนะคะ
ไม่ที่ไปสร้างนี่งานมูลค่าสื่ออ่ะ 5 4 3 2 น้ำตาข่าวนี้มาร่วมงานของสมิธเป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะปีนี้ก็ได้เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมงานกับทาง Paul Smith ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้นะคะเป็น New Flagship Store นะคะที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
เป็นไงบ้างเข้าไปแล้วเห็นโฉมใหม่
ชอบมากๆเลยเพราะว่ามีความเป็นแบบ Sir Paul นะคะเขาชอบความเป็นแบบ art อยู่แล้วเข้าไปเหมือนไม่ได้เข้ามาช้อปปิ้งอย่างเดียวเหมือนเข้ามาใน museum ที่เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งงาน art ของเขา
เรียกว่าแบรนด์นี้คือเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะเฉพาะตัว
ใช่ค่ะด้วยสีสันของ Paul Smith นะคะก็มีความเป็น signature
จริงๆเราชื่นชอบอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับน้ำตาลน้ำตาลรู้สึกว่า Paul Smith เขามีความสนุกแล้วก็ขี้เล่นเหมือนตัวน้ำตาลเลยก็เลยรู้สึกว่าเออ character ของแบรนด์ก็ตรงกับเราเหมือนกันก็ชอบในความสนุกสนานของ Paul Smith
เออถ้าเกิดใครสนใจ ลองมาดูได้
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะมีเสื้อผ้าหลากหลายมากเลยจะเป็นลุคเท่ๆแบบนี้หรือจะเป็นcasual หรือว่าจะเป็น everyday look นะคะก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ค่ะที่ชั้น M ที่ EmQuartier
นี่ถามถึงบรรยากาศล่าสุดสร้างโป๊ Impact มาก
ค่ะก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้ง
คือมันเป็นไงบ้างรับสารเป็นไง
ค่ะก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าตัวเองจะสามารถทำยอด GMV ได้ขึ้นมาติดอันดับกับคนอื่นๆนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆ
รู้สึกยังไงที่หลายคนแบบว่าเราเป็นแบบเหมือน แฟชั่นไอคอน
ค่ะก็จริงๆเราต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆทุกๆคนนะคะรวมถึงพี่ๆสื่อด้วยที่ช่วยโปรโมทน้ำตาลนะคะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เข้ามาในสายแฟชั่นค่ะก็อยากจะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
จริงๆเราคิดว่าเราแบบ โดดเด่นอะไรกับดึงตาในแบบของเขา
นั่นสิคะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบอาจจะเป็นด้วย character ของน้ำตาลเองที่อาจจะ เวลาเป็นนักแสดงก็เป็นอีก character หนึ่งเวลาที่มาถ่ายแบบก็เป็นอีก character หนึ่งอาจจะทำให้ดูแตกต่างกันเลยอาจจะทำให้ดูน่าสนใจ
แล้วอย่างเรื่องของสายแฟร์เราขนาดไหนบ้าง
สำหรับน้ำตาลนะคะพอได้เข้ามาในสายวงการแฟชั่นน้ำตาลก็รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวเก่งขึ้นเพราะว่าได้มาเห็นศิลปะของความหลากหลายในการแต่งตัวก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย
เราต้องช้อปปิ้งหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วการซื้อของให้ตัวเองมันก็เป็นการ therapy อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนการเสริมบุคลิกภาพของตัวเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยก็รู้สึกว่าการช็อปปิงสนุกมากขึ้น
จริงๆเดือนเดือนหนึ่งหนักขนาดไหน
แล้วแต่เดือนแล้วกันค่ะบางเดือนก็อาจจะหนักหน่อยก็เป็นเหมือนของขวัญให้ตัวเองเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้า
เรียกว่า2 ปีที่ผ่านมากับเกือบ2 ปีนะที่เปลี่ยนมาเล่น BL แล้วแบบกระแสแรงมาก
ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็มากันเยอะเลยก็จริงๆแล้วน้ำตาลก็เป็นนักแสดงมาประมาณ10ปีแล้วนะคะก็ณวันนี้ก็ยังเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็ดีใจมากๆที่การแสดงของเรานะคะได้ถ่ายทอดสู่ ตลาดโลกมากขึ้นเหมือนกับแฟนๆทำให้เรามีโอกาสในการที่ เราได้แสดงความสามารถให้แฟนๆประเทศอื่นได้ดูมากขึ้น
จริงๆมีงานพวกแฟชั่น
ก็เยอะพอสมควรก็รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสตรงนี้กับน้ำตาล
จะมีโอกาสไปไทยไป ถ่ายแบบ
เดือนหน้าเดี๋ยวมีไปค่ะเดี๋ยวรอชมกันค่ะว่าจะไป
มันต้องคิดหนักมากการที่จะแต่งตัวอะไรแต่ละครั้ง
ก็ต้องคิดหนักมากเหมือนกันอย่างเวลาตาลจะมาร่วมงานกับ Commu ใช่ไหมคะแต่ก็รู้สึกการที่จูนอินมาตั้งแต่จากบ้านว่า character ของแบรนด์เป็นยังไงเพื่อที่จะมาสู่ตรงนี้นะคะก็รู้สึกว่าในแต่ละวันเราก็ได้ create look ต่างๆก็รู้สึกว่าชีวิตเราสนุกมากขึ้นค่ะ
รู้สึกไงที่แบบคนจับตามองตรงนี้ที่ว่าเราเป็นสายแฟร์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอาจจะมีแบบเกรงๆบ้างเพราะรู้สึกว่าเราเข้ามาสายแฟร์แล้วเราต้องทำตัว glam เราต้องดูดีตลอดเวลาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำตาลมองว่าตลาดแฟชั่นเขามองหาความเป็นตัวเองความ unique ของตัวเองนี่แหละที่ความแบบเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นได้เลยแค่แบบวันนี้เราได้มาสวมชุดแล้วก็present ชุดของแบรนด์ให้ดีที่สุด
ไอจริงพอสมมติว่าเฮ้ยวันนี้วันว่างๆไม่มีงานอย่างเงี้ยต้องแต่งตัวให้เก๋ชิคตลอดเวลาไหม
คือมันก็มีบางวันที่รู้สึกว่าแบบ เราอาจจะใส่เสื้อปกติกับกางเกงขาสั้นแต่เราอาจจะสะพายกระเป๋าที่มีความ unique ที่มีความเก๋หรือว่าเสริมบุคลิกภาพของเราแค่แบบกระเป๋าใบเดียวหรือแว่นตาหนึ่งอันก็ทำให้เราดูดีขึ้นแม้ว่าเราจะใส่เสื้อยืดหรือกางเกงขาสั้น
เรียกว่าต้องเป็นแบบสายแฟร์ทุกวันแล้วตอนนี้
ก็รู้สึกว่า ถ้าอยู่บ้านแล้ว matching ชุดก็รู้สึกสนุกดี
เรียกว่าแต่งตัวสนุกขึ้น
ใช่
อ่ะเรื่องของกระแสตอนนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันแฟนคลับแน่นตลอดตอนนี้
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆนะคะก็แฟนๆเขาก็รอติดตามเราในฐานะนักแสดงอยู่ก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่ชื่นชอบน้ำตาลในตัวที่น้ำตาลเป็นแบบนี้แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของน้ำตาลจริงๆมันก็ทำให้น้ำตาลรู้สึกว่าการทำงานตรงนี้น้ำตาลมีความสุขแล้วก็อยากอยู่ตรงนี้ไปอีกนาน
อะไรคนแบบลองเปลี่ยนมาเป็น GL ว่าเป็นแบบพูดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ แฟนๆ GL นะคะในคนในคอมมูนก็น่ารักอยู่แล้วนะคะน้ำตาลก็อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งแหละที่เป็นกระบอกเสียงในการถ่ายทอดความรักอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับ GL ก็อยากจะเชิญชวนคนนอกคอมมูนนะคะเข้ามาดูความงดงามของ อีกหนึ่งความงามของโลกใบนี้แล้วกันนะคะซึ่งน้ำตาลก็จะทำให้เต็มที่กับทุกๆบทบาทที่ได้รับ
ปีนี้จะมีแฟนมีตเยอะมาขนาดไหนกับต่างประเทศ
ก็ตั้งแต่ต้นปีมาก็ค่อนข้างไปเจอกับแฟนๆในหลากหลายประเทศค่ะก็ดีใจมากๆเวลาที่เขาช่วยเราเทรนด์ใน X อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเขาก็ส่งความรักมาให้เราก็เป็นโอกาสที่เราอยากไปคืนความสุขให้เขาบ้าง
แล้วตอนนี้คือน้ำตาลโตแบบเลย
<laughs> จริงค่ะรู้สึกว่าลงมาเนี่ยมองหาหมอนวดก่อนเลยเพราะว่าบินบ่อยมาก
เออ เป็นไงบ้าง ได้ไปเจอแต่ละประเทศ
ก็แต่ละประเทศก็มีความสนุกที่แตกต่างกันออกไปแฟนๆน่ารักทุกประเทศเลยค่ะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทั่วโลก
รู้สึกไงที่แบบว่าเขาบอกว่าแบบน้ำตาลฟิล์มไปประเทศไหนคือแตกแตน
<laughs> ก็แฟนๆก็เรียกว่าอะไรแฟนคลับก็จะเหมือนกับศิลปินอย่างที่เขาว่าแหละก็รู้สึกว่าแฟนๆก็มีความเหมือนเรามากๆก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่เขารู้สึกสนุกไปกับเราเวลาที่เราโชว์
เราตกใจไหมสนามบินแตก
ก็จริงๆแล้วเวลาเขาไปเขาจะเรียบร้อยกันมากๆเลยค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขามาให้กำลังใจ
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่แบบอยากเรียกร้องตลอดที่เราไป
ค่ะก็ น้ำตาลฟิล์มนะคะอยากไปเจอกับแฟนๆทั่วโลกเลยนะคะถ้ามีโอกาสน้ำตาลหวังว่าเราจะได้เจอกัน ขอบคุณมากเลย
แล้วผลงานหลังจากนี้ล่ะคะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะจะมี Girl Rules ค่ะกฎหลักห้ามรักเธอนะคะเป็นซีรีส์ของบ้าน GMMTV อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่รวมไว้ทั้งหมด3คู่ด้วยกันจะมีน้ำตาลฟิล์มนะคะมิวเลิฟแล้วก็เอมมี่ค่ะโทษค่ะน้ำตาลฟิล์มมิวเลิฟแล้วก็ วิวมินค่ะก็จะเป็น3คู่ที่เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่เผ็ดร้อนของบ้าน GMMTV
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนึงเก็บไว้หน่อยนะคะ
แล้วทำนี้นะลูกนะ แต่กล้องกลางยังกดนะ ถ้าเกิด GL เราเล่นแบบ สองเรื่องสองเรื่องอะไร
เดี๋ยวด้านขวาหน่อยนะคะ